ฮัลโหล ฮัลโหล Hi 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 น่าเหี้ยอีกแล้ว Hi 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 ปุ้งปุ้งปุ้ง วันนี้นะคะครีมจะมา อัปเดตหน้าของครีม ครีมเพิ่งลงคลิปอัปเดตสิวของครีมล่าสุด ไปเมื่อน่าจะไม่เกินสองอาทิตย์ที่แล้ว แล้วครีมก็ได้บอกทุกคนไปแล้วว่าครีมจะลองหยุดกินยาคุม เพราะว่าอะไร เพราะว่าครีมจะไปฉีดวัคซีนโควิดนะคะ แล้วก็เขามีข่าวเยอะแยะมากมายว่ากินยาคุมแล้วเนี่ยมันทำให้หลอดเลือดอุดตัน แล้วมันก็ ฉีดวัคซีนโควิดอันตราย ตายนี่นั่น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  กูก็เลยหยุด กูก็เลยลองหยุด แล้วเป็นไง หน้ากูเป็นไงฮะ นี่คือหน้าของกู ไม่ถึงหนึ่งวีคหน้าเหี้ยอีกแล้วค่ะ สิวอยู่ๆก็ขึ้นมาเต็มเลยทุกคน เป็นสิวอุดตัน แล้วก็สิวหัวหนอง อันนี้ขึ้นมาเป็นตุ่มเบ้อเร่อเลย นี่ก็ขึ้นมา อันนี้อยู่ก็เป็นแบบ มาพร้อมกัน อันเนี้ยอีเห็นไหมแดงๆอ่ะ มันเป็นตุ่มอยู่ข้างใน มันไม่ยอมออกมาเป็นหัวสิวสักทีทุกคน แบบกดแล้วมันไม่เจ็บนะ แต่ว่ามันแบบ งุนงิดแล้วมันอยู่ข้างในทุกคนเป็นก้อนๆเหมือนเป็นไตเหมือน ไตอ่ะ ไตเหมือนเดิมอ่ะ ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงนี้ ไอ้ตรงเนี้ยเจ็บสุดเลยทุกคน ตอนนี้คิมกลับ มาใช้ยาแต้มสิว อีกแล้ว อีกแล้ว เออ ตอนนี้คิมแบบอาบน้ำ สระผมเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน คิมก็จะมาทาครีม พร้อมกับ มอมอยเล่าให้ทุกคนฟัง เพราะว่าคิมเหงา คิมเหงามาก จะได้ฝึกพูดคนเดียวไปด้วยทุกคน พูดกับโทรศัพท์คนเดียว ยากสัสๆยากมากๆ พูดแล้วไม่ได้อะไรตอบกลับมา ทำไมไม่ตอบ อันนี้คือเบนแซกนะคะ คิมเอาเบนแซกแบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ มาเลยทุกคน จริงๆอันนี้ต้องทาก่อนอาบน้ำ แต่ว่าคิมลืม ไม่เป็นไร แต้มสิว จริงๆต้องแต้มบางๆนะทุกคน แต่ว่าคิมชอบแต้มหนาว่ะ ไม่รู้เป็นไร พอแต้มหนา หน้าคิมก็ลอก ก็ ไม่รับจ้ะ ก็ทาหนาคือเก่า ตรงนี้เยอะๆเลย นี่ไงหน้าลอกมากเลยอะ จากที่ตอนแรกหน้าคิมดีขึ้นมาก คิมล้างหน้าแล้วหน้าโคตรเนียนอะ ตอนนี้คือกลับมาแบบครุขระอีกแล้วนะครับท่าน กลับมาเป็นหน้า texture you know like it has texture หลังจากที่คิม สงสัยกับเรื่องหน้าตัวเองว่าทำไมหน้าคิมถึงเป็นสิวเยอะขนาดนี้นะ จากที่เมื่อก่อนแบบไม่ค่อยเป็นเลยเนี่ย วันนี้ก็ได้คำตอบแล้วว่ามันคือสิวฮอร์โมน เพราะว่าครีมหยุดกินยาคุมปุ๊บ สิวกลับมาเหมือนเดิมนะคะ สิวกลับมาเห่อเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นก็คือรักษาตามอาการทุกคน ตอนนี้คิดว่ายังลังเลว่าแบบคิมจะกลับไปกินยาคุมดีไหมวะ แต่ว่า ถ้าเกิดกินยาคุมระยะยาวมันจะไม่ดีเว้ย คือแบบ พอเมื่อวานเข้าไป search Google ปุ๊บนะ เครียดเลย คือเวลาเราป่วยเนี่ยเราห้าม search Google นะ เพราะว่า search ปุ๊บคิมเคยป่วยแค่แบบไอเฉยๆอะ search ปุ๊บกูเป็นมะเร็งเลย แล้วเมื่อวานคิม search แค่ว่ากินยาคุมระยะยาวเป็นไรไหมไอ้ห่ากูเป็นมะเร็งปากมดลูกเครียดเลยเนี่ยตอนนี้คืออยากจะไปฉีดวัคซีนปากมดลูกปรึกษาเพื่อนปรึกษาแม่ละ เครียดไม่รู้ยังไง ก็คือใจจริงก็ไม่ได้อยากกินหรอกนะเพราะว่าไม่อยากเป็นมะเร็ง แต่ถ้าเกิดไม่กินหน้าก็คือจะเห่ออย่างเงี้ยไม่หายสักทีไม่มีวันหาย เดี๋ยวพักไว้ประมาณสักสิบนาที ระหว่างที่กำลังนั่งรอให้แบบ เบนแซกมันทำงานนะคะสักสิบนาทีคิมจะมา พูด อะไรสักหน่อย เออคิมรู้สึกว่าคิมเป็นคนที่พูดหน้ากล้องโทรศัพท์ไม่เก่ง คิมแบบเวลาพูดคิมชอบมองไปนู่นไปนี่คิมชอบมองโคมไฟมองผ้าม่านมองเก้าอี้มองขวดน้ำมองไดร์เป่าผมแต่คิมไม่กล้ามองไปที่กล้องอย่างเงี้ยทุกคนเห็นไหมไม่กล้ามองกล้องอย่างเงี้ยเพราะอะไรเพราะว่าเวลามองกล้องอะคิมชอบลืม แล้วคิมรู้สึกว่าเวลาคิมถ่ายเสร็จปุ๊บคิมเอาไปตัดต่อคิมรู้สึกว่าแบบ ไม่กล้าดูรู้สึกแบบเสียงตัวเองแปลกๆหน้าตัวเองแปลกๆวิธีการพูดแปลกๆเหมือนไม่เป็นตัวเองเลยแต่ว่าคิมอยู่คนเดียวคิมคิมปิดตาดีกว่า ก็คือเวลาคิมอยู่คนเดียวเนี่ย คิมก็ชอบพูดคนเดียวนะ คิมพูดคนเดียวตลอดเวลาเลยเพราะคิมไม่มีเพื่อนอยู่ตอนนี้คิมอยู่คนเดียว คิมมาอยู่สกลคนเดียวคิมไปหาเพื่อนไม่ได้คิมไปเจอเพื่อนไม่ได้คิมก็พูดคนเดียวเสมอ แต่ว่าคิมมองกล้องปุ๊บคิมรู้สึกว่าคิมแบบเวียดเวียดทุกคนมันแปลกๆอ่ะเสียงก็แปลกท่าทางก็แปลกจำอะไรก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็พูดไม่รู้เรื่อง เออปิดตาอย่างนี้พูดดีกว่านะเออคิมก็เลยคิดว่าคิมเนี่ยจะต้องฝึกพูดคนเดียวบ่อยๆทุกคนแล้วตอนนี้คิมก็เออคิมปิดตาคิมเอาพูด แล้วตอนนี้คิมกำลังลดน้ำหนักไงซึ่งตอนนี้คิมทำเอได้เย challenge อยู่แล้วแม่งมีอุปสรรคมากเพราะมันทำยากสัสๆทำยากมากๆล้มเหลวประมาณห้าล้านรอบนะคะเพราะฉะนั้นคิมก็ต้องมาถ่ายคลิปอื่นลงก่อนนะคน ก็คือตอนนี้คิมอายุยี่สิบสามแล้วทุกคน คิมอยากทำอะไรให้มันสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันสักอย่างก็คือเริ่มต้นจากเนี่ย YouTube เนี่ยแหละอันเนี้ยแล้วก็ลดน้ำหนักนะคนเพราะว่าคิมเนี่ยล้มเหลวในการลดน้ำหนักประมาณล้านรอบล้านรอบล้านรอบตลอดอายุยี่สิบสามปีเนี่ยคิมพยายามลดน้ำหนักประมาณล้านรอบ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 สิบสิบล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้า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 น ก็ fail ตลอดทุกคนไม่เคยสำเร็จสักครั้งนะคะคิมเลยรู้สึกว่าตัวเองเป็น loser มากเลยรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนขี้แพ้เพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้คิมจะ จะอะไรอ่ะ ก็คือคิมจะตั้งใจนะคะทุกคนว่าง่ายๆก็คือหนึ่งเป้าหมายคิมก็คือลดน้ำหนักสองเก็บตังค์ไปเที่ยวรอบโลกเหมือนเดิมส่วนสามก็คือกลับมาทำ YouTube อย่างจริงจังนะคะทุกคนพยายามลงคลิปบ่อยๆเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเดือนหนึ่งลงคลิปหนึ่งสามเดือนลงคลิปหนึ่งปีหนึ่งลงคลิปหนึ่งแล้วการทำ YouTube แรกๆเนี่ยมันต้องอาศัยความสม่ำเสมอทุกคนไม่ว่าจะมีคนดูหรือไม่มีคนดูเราก็ต้องทำไปเรื่อยๆนะคะทุกคนแล้ววันนั้นของเราจะมาถึงเย้ตอนนี้ผ่านไปสิบนาทีแล้วนะคะคิมก็จะเอาน้ำเกลือ เทลงไปในสำลีแล้วก็เช็ดเลยพอหน้าคิมกลับมาสิวเห่ออีกรอบหนึ่งก็ มีจิตตกเหมือนกันนะ จากที่แบบว่า เคยชินกับมันแล้วอะอยู่ๆก็กลับมาจิตตก แต่ก็ดีกว่าแบบช่วงแรกๆ เพราะว่าช่วงแรกร้องไห้เลย แต่ตอนนี้ไม่ละ แค่แบบรู้สึกเซ็งๆเฉยๆไม่เชิงจิตตกหรอก รู้สึกแบบเซ็งๆเบื่อๆว่าแบบมาอีกแล้วมึงมาอีกแล้ว เบื่อพวกมึงเต็มทนแล้วมันก็มาอีกแล้ว เดี๋ยวคิมจะลองหยุดไปอีกสักเดือนหนึ่งทุกคน เพราะว่าคิมไม่อยากกินยาคุมอ่ะ แพงด้วย กล่องนึงก็เกือบสามร้อย เปลืองตังค์ ช่วงนี้คิมชอบฟังเพลงเก่าๆมากเลยอะ อย่างเช่นเพลง เธอเป็นแฟนฉันแล้ว รู้ตัวบ้างไหม ดาวมาลัยเนาะฉันจะได้เป็นแฟนของเธอ จะไม่ไปพันทิป จะไม่ไปพันทิปแน่นอนฉันต้องทำทำอะไรสักอย่างแล้วไม่ยังฉัน พูดปากคิมใหญ่เนาะ อันนี้ของคิมใช้ตั้งนานแบบเป็นปีไม่หมดสักทีของคลินิก Hydrating Jelly เนี่ยตอนนี้คิมจับหน้าคิมแล้วหน้าคิมมันเริ่มเป็น texture ขรุขระอีกแล้วทุกคน <laughs> ข้างในเยอะมาก ในเชื้ออีตุ่มเนี่ยเห็นไหม ตุ่มแดงๆอ่ะ เยอะสุดเลย ทาไปเลย ทาไปเลย เบื่อแล้ว เบื่อแล้ว เป็นสิวทั้งวันเลย ไม่เคยหายสักทีเลย เบื่อพวกมึงจริงๆเลย มาทั้งปี ขึ้นมาทั้งปีไม่ไปสักทีเลย เชื่อปะว่ากินไปซื้อครีมรอบเนี้ย หมดไปเป็นพัน อันนี้ตัวเดิมนะคะ น่าจะเป็นสิวครีมก็ทาเลย เพราะว่าไอ้พวกครีมแต้มสิวเป็นแสก น้ำยาต่างๆเนี่ย มันชอบทำให้หน้าลอกทุกคน โปะไปเลยนะทุกคน เป็นสิวช่างแม่ง เดี๋ยวครีมว่าครีมก็ทาไปเลยทุกคน ทาไปเลยเพราะว่าอะไร ถ้าเกิดหน้าเราชุ่มชื้นนะคะ มันก็จะไม่คันแล้วมันก็จะไม่แห้ง แล้วรอยสิวมันก็จะจางลงเร็วนะคะ ไปอ่านมานะคะ ไม่รู้ถูกหรือเปล่าอย่ามาว่านะคะ นี่คิดไปขโมยของมีมา ของลิปวาสลีนนะคะทุกคน พี่ก็ลิปทาลิปเขาว่าอะไร เขาว่าเวลา ลิปแห้ง เอ้ยไม่ใช่ นี่เขาเรียกว่าอะไรอะ ปากแห้ง อันก็จะแผล อันก็จะลอกอันก็จะเป็นแผลไงทุกคน มันจะเป็นแผล นี่ก็คือโทมินะคะ หลอดแค่เนี้ย หกสิบเจ็ดสิบ ใช้สองวันหมด แต้มไปที่สิวของเราเลย ตรงนี้ก็มี แล้วโดยแบบ แล้วพอยิ่งหน้าเรามีสิวเยอะๆนะ มันก็จะเปลืองครีมเว้ย เพราะว่าเราต้องใช้ในปริมาณที่มันเยอะกว่าเก่า แล้วมันก็หมดแล้วเร็ว แล้วก็ไปซื้อใหม่ แล้วก็เปลืองตังอีก แล้วก็ เหงา ทาไปทั่วเลยนะคะเด็กๆ เห็นไหม อันนี้เป็นรอยสิวไม่ต้องทานะคะ เปลืองค่ะ โอเค พอเสร็จแล้วนะคะ ครีมก็จะมาใช้ตัวนี้ ครีมต้องถือเบาๆ ต้องถือเบาๆ ออกซิเคียว แป้งน้ำเนิ้มอะไรก็ไม่รู้เพิ่งซื้อมาทุกคน กลิ่นแม่งหอมเหมือนยาหม่องเลย แล้วทีนี้ครีมงงมาก คือเขาบอกว่าห้ามเขย่าขวด เห็นไหมว่ามันเป็นน้ำใสๆ แล้วมันจะมีก้อนตรงนี้นะคะ เป็นเหมือนก้อนแป้งสีชมพู เปิดต้องเปิดเบาๆทุกคน เพราะว่า เขาไม่เขย่า ขยับนิดนึงแม่งเอามารวมกันเลย จุ่มเอา cotton bud นะคะ จุ่มเอาเนื้อแป้งขึ้นมาแล้วมาป้ายตรงที่เป็นสิวนะทุกคน ซึ่งขยับนิดเดียวแม่งรวมกันแล้วทำมาปุ๊บได้มาแค่นิดเดียว แล้วก็มาป้าย เนี่ยไปได้แค่เนี้ยเป็นการใช้ที่งงงกงกงนะ แต่ว่ากลิ่นหอมมาก ให้อภัย แล้วก็ดีด้วย ตื่นเช้ามารู้สึกว่าสิวมัน มัน ยุบลง นิดนึง เนี่ยแต่กลิ่นหอมมันกลิ่นเหมือนยาหม่องอะชอบ I love ยาหม่อง I love ยาหม่อง I like ยาหม่อง ครับไปเลยนะคะ แต่ว่ารู้สึก โอ๊ย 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 มันเข้าตา แต่รู้สึกว่ามันเปลือง cotton bud ทุกคน จิ้มรอบนี้ แล้วก็ต้องมาเปลี่ยน เห็นไหม ไม่ติดละ ต้องจุ่มใหม่อีกรอบ แล้วมันก็แบบจุ่มลำบากนิดนึงอ่ะ <laughs> ทาไปให้ทั่วเลย เหมือนทายาออยมันเข้าตา แบบเวลาแบบเอายาหม่องมาใกล้ๆตา แล้วมันจะเย็นขึ้นตา มันแสบไหม อันนี้คือเป็นเลย เอาแสบตา ทาให้ทั่วเลย นี่นะคะ เป็นสาเหตุว่าทำไมครีมจะต้องทามอยเจอไรเซอร์เยอะๆ เพราะว่าครีมชอบ ทาพวกนี้เยอะๆ มันทั่วหน้าเลยอย่างนี้ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ หน้าของครีมเสร็จแล้วนะคะ ฮ่า เสร็จแล้ว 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 โอ้ โอ้ ไอครีมขอตัวไป ไปทำอะไรก็ไม่รู้นะคะ ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ว่าน่าจะเหี้ยลง หรือว่าน่าจะดีขึ้นนะคะ ก็เออเรื่องของมันแล้วค่ะ เบื่อแล้ว